สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ เก็บผักขาจ้ะชะอมนะคะ ริมรั้ว
ตะมุตะมิ
เป็นไงแม่เย็นบ่
เย็นครับ
ตัดเนาะแม่เนาะมันต้องค่อยโป่งออกหลายๆเนาะ
แม่นหันบ่ตัดยอดมันเลี้ยว
แม่
เพราะมันอยู่แต่วันนี้ก็เลี้ยวอยู่เพราะมันอยู่ไกลห่ม เห็นบ่ยอดมัน ตะปุตะปิ พอกินดู
ไหนมาชมสิ โอ้ยยอดงามอยู่ โอ้ยอากาศดีจัง แดดพี่น้องเอ้ย ไหนคะคุณแม่
พริกอยู่ในหัวแต่ต้องเก็บออกหัว
ใส่ละเมืองกันนะเราคือบ่เห็น
เอาหน่วยสีแดงๆ
นี่เด็กด้วยแบบพริกแม่
แม่น
พริกยังกับแม่เพิ่นว่ะ
พริกขาวพริกก้นสั้นบ้านเฮาเอิ้น
เออนี่แหละ หอมแต่ว่าเผ็ดมาก
เผ็ดมาก
ไม่ต้องเยอะก็ได้หรอกมันเผ็ดค่ะ ไหนมาดูซิ อะไรนะ ที่เล่นใหม่เหรอลูก สวัสดีค่ะขาวขาว สวัสดีค่ะขาวขาว เก็บผักช่วยแม่ปะ สวนผักของอีแม่ <laughs> โอ้ยลาร้อยของแม่ไปเลยดิ อันผักขี้ตู
มันกำลังแตกมันนั้นมันต้นน้อยๆต้องเด็ดเท่านั้นที่จะแตกเนาะ
ลาร้อยของแม่ไปแล้วรอบหนึ่ง กินกับข้าวปุ้น
ต้นน้อยๆที่แต่มันเป็น เต็ม ต้นน้อย
มาพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย เก่งคักเก่งแน่แล้วเธอนี่ไว้แล้วบอกว่าฝ่าเปล่าเนี่ยคุณนัก วันนี้แม่เป็นสีไพ่ล่ะแกงหน่อไม้ใส่ ไข่มดแดงจ้าเอาเริ่มปฏิบัติการจ้ะพี่น้องจ้า น้ำเดือดนะพี่น้องหน้ากะใส่เครื่องสมุนไพรเครื่องเรือนด้วยจ้าเด้อก็จะมี พริกสดมีหอมแดงบุบๆนะคะพี่น้องแล้วก็มีใบบักกงบักกูดแล้วก็ใส่ยอดผักติ้วลงไปจ้ะตามด้วยหน่อไม้นะคะอันนี้หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ ที่แม่เพิ่นต้มลวกไว้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็เห็ดเฟี้ยงจ้ะพี่น้องเห็ดเฟี้ยงลวกไว้เด้อ น้ำปลาจ้ะ
น้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะ
ผงนัว
ผงนัว น้ำปลาร้านะคะสูตรเข้มข้นฝาขาวเด้อพี่น้องเด้อเอาใส่ลงไปจ้ะ รับประกันเลยพี่น้องหอมนัว ใส่ปลาแดกเข้าไปหอมแล้วแม่เนาะ
ทุกอย่างมันเดือดแล้วมันสุกแล้ว
เอาซิมแบบนี้ เป็นจังได
สำหรับแม่บ่ต้องเติมหยัง ได้แล้ว
พูดแล้ว
เติมเลยนางเอก
ไข่มดแดงพี่น้องจ๋าเป็นอาหารชั้นสูง
อันสูงไข่มดแดง
หายากหากินได้ตามฤดูกาลนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้นี่ซื้อน้ำหนาเพิ่นน้ำเพิ่นไปแย่มาจ้ะ ไข่มดแดง
แกงไข่มดแดง เริ่มแค่นี้ก็สุกแล้ว ผักขา ที่เขาเก็บมาเมื่อกี้ผักขาแล้วก็
ผักขา
ใบผักอีตู
ผักอีตูภาษาอีสานก็ ผักขา ผักอีตูภาษากลางก็
ชะอมใบแมงลัก
ชะอมกับใบแมงลัก ผู้ชายก็ยังงงๆกับของอยู่
หอม
คือหอมห่วยแท้ แม่เห็นอยากกินบ่คือเด้อเจ้
โอ้จงไปถาน้ำเลย
อ้าว
สุกแล้วได้แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แบบไม่ใส่น้ำยานางนะคะพี่น้องแบบนี้ก็หอมแซ่บคือกันจ้ะหอมแบบนัวเลยค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะพาอีแม่เพิ่นแว่นมานั่งกินอยู่ทุ่งนายามมื้อแลงเป็นข้าวแลงนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่อีแม่เพิ่นเฮ็ด เมนู แกงหน่อไม้ใส่ ไข่มดแดงให้กินเด้อพี่น้องเด้อวิธีเฮ็ดกะแบบง่ายๆบ้านๆนะจ๊ะแบบไม่ใส่น้ำยานางนะแม่เนาะ มื้อนี้นี่สิกินข้าวกับอันนี้เนาะป๊าดแม่หัวเจ้ากับหัวข่อยซะมาแดงดีแท้ล่ะ
อย่าเว้า
หลายย้อมสีผมให้แม่นำ
ผมมันงอก
<laughs> นี่นะคะพี่น้องจ๋ามื้อนี้นี่เอาข้าวเหนียวมากินกับหน่อไม้แล้วก็แจ่วบองปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อนี่ รูปร่างหน้าตาแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ อีหลาสิซีลใส่ ถุงแรปซีลอย่างดีนะพี่น้องขนาด200กรัมมีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะจ๊ะแล้วก็จะมีกระปุกไปให้พี่น้องแบบนี้แบบมีฝานะคะ นี่นะจ๊ะ ได้ไปแล้ว เทเลยพี่น้อง
หอม
โอ้หอมคักนี่ เทใส่กระปุกแบบนี้นะคะ นี่เอามันเหลือ
คุย
เทใส่กระปุกแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ แล้วก็เอาฝาปิดไว้เด้อจ้าเด้อ เอาโซยตารากันจ้าแบบที่นี่เฮา
ข้าวนึ่งมาฮ้อนๆ
แม่น โอ้ย สุดยอดค่ะ ฝีมือคุณแม่
คุยปลาแดกนะ
แล้วเอาปลาแดกใส่นี่เลย เออ เอาข้าวใส่นี่
ข้าวใส่นี่
มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าเด้อ ผีคุยข้ามีคือหลาเด้อพี่น้อง นัว หอม
หอม
หอมเครื่องสมุนไพร เฮ้
อากิยายไปกินยอดกระถิน
แม่น หอมแดงนะแม่เนาะ
ข้าวบองปลาแดก
มีข้าวเหนียว มีบองปลาแดก มีหอมแดง มียอดกระถินพี่น้อง อ่ะ สดจ้ะ เป็นไง แซ่บหลายจ้ะพี่น้อง ใส่เห็ดฟาง เห็ดเฟียงนะ
ไข่มดแดงเนาะ
ผักขาพี่น้อง แล้วยำถือลูกโดดแม่พร้อม
มันมีตั้งหลายลูก
แมงวันพี่น้อง ฝูงบินต่ำ นี่จ้ะ กัดหอมแดงไป มันมานำหยัง
มันได้กินปลาแดก
เป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อแมงวัน
ทำตาตีเลย
เพื่อนเพิ่นกินคำตาสวดนะแม่เนาะ
เอามาจากไสอีก
ซ่างมันพี่น้อง มันบ่ยอมให้ไล่แม่ แบบมันมันมากนะ บ่คาวพี่น้อง หอม ไม่หวานไม่เค็มจัดนะคะ
โอ้ ลูกโดด
หอมแดง ป้านหอมแดงไหม ขึ้นหูดัง ว่าแม่ต่อแมงบ้านที่แบบที่นี่ แมงหวี่ก็มา
ตัวเดียวนั่นแหละ
งานกฐินอยู่บ้านได้จ้ะเนี่ย แมงวันมา
บักม่วงกำลังหน่วยพองามๆ
เจริญอาหารเนาะแม่เนาะ ตัวแบบไง สดไปแล้วก็ยำไข่มดแดงไปพร้อม มันพี่น้อง
กับบองปลาแดกเข้ากันครับ
ที่สุดเลย
เข้าบ่ดอก <laughs> เอาอีกก็ปั้น
ใหญ่หย่อนปลาแดกกับข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็มากิน กินได้ที่พี่น้องแต่ว่ามันบ่แล้วสำหรับหลานนะ หลานมากินข้าวเหนียว แต่คนไทยเพิ่นสิกินข้าวเจ้านะแม่เนาะ คนไทยกับคน ภาคเหนือ ภาคใต้เนาะ เพิ่นสิพากันกินข้าวเจ้า แต่หลานี่ว้าย ข้าวเหนียวพี่น้องได้ยำ อิ่มอยู่ท้อง แซ่บ
ไม่ปลาแดกแล้วก็แล้ว
คำใหญ่ตาตรวจแม่นกันจ้ะ อืม
โอ้มันคือลูกโดดหลายแท้แม่ละเททิ้งหลายหน่วยแล้ว
อืม อืม เผ็ดแห้ง ผู้ใส่บ่กิน
มัน
มัน แม่คือบ่สดคำตาสวดคือล่ะ
สมัคร
<laughs> เวลาสดพี่น้อง แงน45องศา <laughs> แหมเบิ่งท่าล่ะแงน45องศาเดี๋ยวเมืองซ่อนอ้าปากคำใหญ่ๆเด้อพี่น้องตาสิสวดหรือตีบก็สร้างมันขอให้มันเข้าปากเฮา อืม อืม พี่ คำเข้า อืม คุณหอดยายเนาะ
ว่าสิเฮ็ดสู่เจ้ากินอยู่ บองปลาแดกตอน
อืม อืมแม่บองกันเลยต้องกับแซ่บแม่ บองแบกตอนเนี่ยมันต้องพอเฮ็ดเครื่องแล้วเราต้องโรยพริกป่นไปนำแล้วก็ซอยหอมแดงใส่นำแม่เนาะอืม
ฉีกเป็นโตโลด
แม่น บ่ฉีกดอกเอาเข้าปากเป็นตัวเลย แซ่บป๊าดมึงอืม อืม อืมแมงวันตัวนี้แหม
ตัวเดียว
มีตัวเดียวเลยพี่น้องที่แบบว่า แสดงอำนาจเหนือ
ผู้อื่นเขาก็หนีแล้ว
อืม ครับ หอมแดงพี่น้อง คือสิบ่มีผู้ใดมักง่ายคือหล่ะเนาะ ดึงออกกินเลย ยายพากินทีดีดิน่ะ
แม่ เลาปลูกหอมเลาหมอยไว้เป็นกระจุกกระจุก
อยู่หน้า อืม มานั่งสิมันมีหอมนะแม่หัวหอมสิล่ะ
แม่น
เจอปลาแดก ยายเราบ่ปาดไปดิพี่น้อง หักออกมาคุยกินสิเลย นั่นแม่เนาะตอนดำนาสิ พักเที่ยงกินข้าว สมัยก่อนนี่ล่ะฮอดก็บ่เห็นนาฬิกายายกับตาพุ่นเด้ แหงนเบิ่งเทิงฟ้าป่ะเที่ยงแล้วสูหาข้าวกินต่อ <laughs> เฮาก็งงนี่คือเมืองใดวะ ยายบอกว่ามันเบิ่งง่ายๆจั่งใดล่ะ ตะเว็นมันตรงหัวหรือข้างๆหัวเราเนี่ย
ตะเว็น เงาสิตรง
มันสิเที่ยง มันสิเวลาเที่ยงแล้วพี่น้อง
เงาเราสิตรงบ่เอียง ถ้าเอียงไปก็ตามเวลา
ตอนหย่าเป็นเด็กน้อยแม่ก็จำได้อยู่เนาะ ตะกี้สมัยตะกี้เนี่ยตากับยายเพิ่นบ่เลี้ยงงัวเดะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงควาย ภาษาอีสานเว้าแบบ หล่าบ่ได้เว้าลามกเด้อเลี้ยงควายพี่น้อง <laughs> คอควายนะคะบ่แม่นควายควายเด้พี่น้องคอวัวยอนี่แหละเด้อตะกี้นะเพิ่นสิเลี้ยงควายเนาะแม่เนาะเลี้ยงอยู่ประมาณ3-4ตัวอีแอ่นอีชื่อหยังเกาะอีหยังเกาะ
หลาว
อีหลาวตัวบักน้อยอันนี้แม่พี่น้องเขามันก็บักใหญ่เด้แล้วหล่าไปนานำยายเนาะ ไปนานำยายเพิ่นก็บ่ได้แต่งตัวโก้หรูหยังดอกพี่น้องเสื้อแดง กางเกงแดง <laughs> ยายบอกให้ไปไล่ควายอยู่ต้นสำสาหล่าก็ไปไล่ควายควายมาฟังพี่น้องควายไปไหนบ่มันแล่นไล่หล่าอ้อมหน้าเสียกกสำสาหล่าก็ ยายควายไล่หล่ายายควายไล่หล่ายายก็แล่นมาบ่ทันหลานหลานย้านด้วยความย้านเด้อแม่แม่จำกกสำสาใหญ่เฮาได้บ่
กกสำสา
บักสูงนี่พี่น้องจักบ่ได้จังไดบุหล่าปีนขึ้นได้เสยอ่ะแม่ แล้วนั่งถ่าตากับยายบักโดน จากนั้นเด้อพี่น้องบ่กล้าที่สิใส่ชุดสีแดง ไปนาอีกจักเที่ยเลย มันไล่อีหลีพี่น้องควาย ตากับยายนี่นั่งหัวเราะ แบบมันเฮาแบบมันบ่แม่นกระทิงนี่ล่ะแม่มันคือสิมักสีแดง
บ่รู้
แม่เคยถือเคยบ่
เพราะว่ามักใส่สีแดง
หลานมักสีแดง อีกาคาบพริก แม่
กินไปกินมามันหมดได้เนี่ย
อย่าเพิ่ง แซ่บหลายข้อยลืมขายของ
จนสิหมด
จนสิจบคลิปดอก นะพี่น้องนะ เปิดช่วงขายของนะจ๊ะตอนท้ายคลิปก็แล้วกันนะคะพี่น้องจ๊ะบองไปแดกที่หลากกินนะพี่น้องนะอยากขึ้นรูปให้พี่น้องนะ1กระปุกเนี่ยนะคะ200 กรัมนะคะพี่น้องมีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะคะราคา150 บาทส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะแล้วก็ผู้ใดที่สอบถามเขามา อีหลากินหลายแบบนี้ดูแลสุขภาพยังไงและรูปร่างยังไงอีหลาคือบ่อ้วนไปน่ะต้องบอกเลยนะคะว่าตะกี้อีหลานี่ ตื่นขึ้นมา สิเป็นแบบวูบๆที่หลาบอกแม่ฟังไหมวูบๆวินๆนะพี่น้องนะเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็น่าจะเป็นแบบว่าพวกคอเลสเตอรอลมันหลายเพราะอีหลามากินของทะเลแล้วกินถั่วสิเป็นแบบชีวิตจิตใจนะพี่น้องแล้วมันวิ่งวิ่งแม่พี่น้องหมุนบ้านหมุนติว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 หายใจแทบบ่ทันนะ จนได้มารู้จักกาแฟตัวนี้นะคะพี่น้องจ๋านี่ กาแฟ B7 นะคะ 1 กล่องมี 10 ซอง 250 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรี แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ ตัวกล่องแดงนี้มีทั้งหมด 55 ซองในราคา 990 บาทนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็อีกแคมเปญหนึ่งที่มาใหม่นะจ๊ะ มีทั้งหมด 60 ซองในราคา 1,250 บาท ปกติ 1,500 นะจ๊ะ ส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่น้องจ๋ามีโปรโมชั่นมีของแถมมากมายนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้นะจ๊ะเมืองโชว์สเต็ปลีลาก่อน พูดน่ะกางเกงก่อยว่าแม่นธรรมดาที่พี่น้อง
เก่งหลาย
กางเกงลายนะคะ อ่ะเห็นบ่พี่น้องผุ่นอยู่ไกลหุ่นนี่หลายได้พี่น้องพูดด้วยนี่ นั่นแหละพี่น้อง ต้องบอกว่าอีหลานี่บ่แมนคนที่ ผอมมากเนาะแม่เนาะแล้วก็ไม่ใช่คนที่อ้วนมากนะคะ หุ่นแบบว่านึกถึงผู้หญิงไม่ยิ่งมือยิ่งชาวบ้านเนาะแม่สาวไทยบ้านนะพี่น้องนะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะกล้ามก็เป็นมัดๆต้นขาก็ใหญ่ๆสินะแต่ว่ารูปร่างยังคงสภาพนะจ๊ะพี่น้องจ๋านั่นแหละจ้ะผู้ใดอยากสุขภาพดีรูปร่างที่ดีนะคะก็แล้วก็บองปลาแดกสองแซ่บของนวดด้วยพี่น้องเนาะทักแชทมานะจ๊ะเนาะกินต่อแม่ ไปสิจบเหรอ
แกงหน่อไม้จนหมดอิ่มแล้ว
แม่นแล้วลืมขายของอีหลีน่ะค่าตันแซ่บหลาย
บอง บองปลาแดกก็บกไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม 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 แซ่บแล้วเราเอาเข่าลงนี้มันเหมือนกันไหมล่ะเสียดายมันออกมาหรอ
อืม
สองปั่นบักไง เขาเรียกว่าทางลัดสูตรใหม่
แฟนคลับเจ้าเนี่ยเพิ่นมาเพิ่นกินกับข้าวสวยร้อนๆ
อืม
กับผักสด
คุณแม่คุณยายเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บบัดทีนี้เพิ่นเห็นอีหล่ากินเป็นตาแซ่บ
แซ่บหลายว่าซั้น
มันแซ่บอีหลีพี่น้องคือบ่แพงเครื่องอ่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกันที่ปลูกเอาน่ะพี่น้องพุ่น หลานไปขุดข่าให้อยู่พุ่น ข่าตาแดง มันจั่งค่อยหอมปลูกเอง อืม อืม
มันอยากกินสองตัวใหญ่ตัวนี้แหละ
อืม
บ่ยอมหนี
ซ้ำมันโลด แล้วบ่ย้านแมงวันดอก มีแต่แมงวันน่ะสิย้านล่ะ แซ่บ
แฮ่งกินแฮ่งมันไข่มดแดง อิ่มจนสิเลิก
สดสวงสุดท้ายกันพี่น้อง นัวแบบไม่ต้องปรุงแต่งมากมาย อ้าย นะจ๊ะพี่น้องจ๋า แซ่บแฮง ถืกใจหล่าคักหลายพี่น้องเด้อ เอ้า คลิปนี้นะพี่น้องก็มากินข้าวแซ่บๆ เว้านั่นเว้านี่พี่น้องฟัง ขายของไปพร้อมนะพี่น้องจ๋า กะผู้ใดที่สนใจแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักแชทมาได้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้อีหล่ากับอีแม่ ไปขุดข่ากันแล้ว สวัสดีจ้า